เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด เงินคนแก่ เงินคนพิการ เดือนพฤศจิกายนจะเข้าวันที่เท่าไหร่ ใครได้เพิ่ม ใครไม่ได้เพิ่ม วันนี้มาฟังกันนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก่อนไปฟังรายละเอียดนะคะ พี่เกดฝากกดติดตาม กด Subscribe นะคะ ก็กดกระดิ่งกันไว้จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ช่องของเรานะคะ พี่เกดทำคลิปนะคะ ให้เป็นความจริงที่สุดนะคะ ข้อเท็จจริงมากที่สุดนะคะ ก็จะนำมาสรุปให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ เริ่มต้นกันที่เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะสำหรับในเดือนพฤศจิกายนนะคะ เงินจะเข้าวันที่ 10 พฤศจิกายนนะคะ ยังได้เท่าเดิมนะคะ 600 บาทสำหรับใครที่ได้ย้อนหลังไปนะคะ ก็มาแชร์กันไว้ให้เพื่อนๆได้ฟังกันหน่อยได้อ่านกันหน่อยนะคะ ว่าได้ย้อนหลังยังไงนะคะ เพราะว่าตามข้อมูลที่พี่เกดเคยหาไว้นะคะ ก็มีการประกาศว่าจะจ่ายย้อนหลังให้สำหรับเด็กที่เกิดในปี 63 นะคะ หรือบุคคลที่มาลงทะเบียนในปี 63 นะคะ จะได้รับเงินย้อนหลัง เพราะว่าเนื่องจากว่าหน่วยงานราชการเนี่ยก็มองว่าปี 63 นะคะ ก็มีเรื่องของโควิดอาจจะไม่สะดวกเรื่องการเดินทางมาลงทะเบียนนะคะสำหรับเด็กๆที่เกิดในปี 63 เนี่ยก็จะได้ย้อนหลังถึงเดือนเกิด ส่วนเด็กที่เกิดในปีอื่นๆแต่มาลงทะเบียนในปี 63 จะได้ย้อนหลังถึงเดือนที่ ลงทะเบียนเรียบร้อยนะคะ ชื่อเข้ากรมบัญชีกลางเดือนไหนก็จะได้ย้อนถึงเดือนนั้นนะคะ ซึ่งก็ได้รับเงินย้อนหลังกันไปแล้วนะคะ มีหลายๆคนเนาะก็มาแชร์กันไว้หน่อยว่าได้ยังไงได้กี่เดือนนะคะ เงินคนแก่นะคะ หรือว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ก็จะเข้าบัญชีในวันที่ 10 พฤศจิกายนเหมือนกันนะคะสำหรับผู้สูงอายุก็ยังไม่มีข่าวว่าจะได้เพิ่มนะคะ ยังคงได้เท่าเดิมนะคะ ก็มี 600 บาท 800 บาท และก็ 1,000 บาทตามอายุนะคะ ยังไม่มีข่าวว่าได้เพิ่มแต่อย่างไรนะคะ ถ้าเกิดมีความคืบหน้านะคะ ว่าจะมีการเพิ่มเบี้ยนะคะ พี่เกดก็จะรีบนะคะ เอาข่าวมาบอกให้เพื่อนๆได้ฟังกันเลยนะคะ แล้วก็เงินส่วนสุดท้ายนะคะ ก็เป็นเบี้ยยังชีพผู้พิการนะคะ หรือว่าเงินคนพิการเนาะเรียกสั้นๆเข้าใจง่ายๆนะคะ ก็จะเข้าในวันที่ 10 พฤศจิกายนเหมือนกัน แต่เงินของผู้พิการนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วน ดังนี้นะคะ ตามที่เดือนตุลาคมนะคะ ได้ปรับเพิ่มกันไปแล้วนะคะ เป็นการปรับแบบตลอดไปนะคะ ก็คือจะได้ตามอัตราที่ปรับไปตลอดเลยนะคะสำหรับผู้พิการที่อายุไม่เกิน 18 ปีนะคะ หรือว่าผู้พิการที่เป็นเด็กนะคะ ได้ 1,000 บาทนะคะ เข้าบัญชีธนาคารสำหรับผู้ที่รับผ่านบัญชีธนาคารนะคะ แล้วก็ หรือว่ารับเงินสดนะคะ ก็เป็น 1,000 บาทเหมือนกัน 2 นะคะ ผู้พิการที่มีบัตรผู้พิการและมีบัตรคนจนด้วยนะคะ หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะคะ อันนี้ ก็จะได้ เข้าบัญชีหรือว่ารับเงินสดตามปกติเนี่ย800 บาท อีก200 บาทจะเข้าบัตรคนจน ทีนี้ก็มีคำถามว่าไอ้200 บาทที่เข้าบัตรคนจนเนี่ย เข้าวันไหนวันที่เท่าไหร่ พี่เกดก็ไปหาคำตอบมาแล้วนะคะ เป็นคำตอบนะคะจากกรมบัญชีกลางนะคะ ก็ได้ชี้แจงว่าในส่วนเงิน200 บาทที่เข้าบัตรคนจนนะคะ ยังไม่สามารถระบุวันแน่นอนได้นะคะ ก็จะแจ้งให้ทราบนะคะว่าจะโอนวันไหนนะคะ เบื้องต้นเนี่ยรับไปก่อนนะคะ800 บาท อีก200 บาทก็จะเป็นวันไหนก็จะแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับการไปกดเงิน200 บาทนี้นะคะ ใช้บัตรคนจนนะคะ ไปเช็คที่ตู้ ATM นะคะ ธนาคารกรุงไทยนะคะ เพราะว่าหลายๆคนก็บอกว่า ยังไม่ได้เลยอะไรอย่างนี้นะคะ พี่เกดก็แนะนำให้ว่าใช้บัตรคนจนนะคะ ไปกดเพราะว่า200 บาทส่วนต่างนี้ไม่ได้เข้าบัญชีธนาคาร ผู้พิการปกตินะคะ คือจะเข้าบัตรคนจนก็เอาไปกดเช็คดูที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยได้เลยนะคะ และพี่เกดก็จะติดตามมาให้เหมือนเดือนนี้นะคะ ว่าอีก200 บาทเนี่ยมันเข้าวันไหนนะคะ พี่เกดก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ทราบกัน ก็จะได้ไป กดตังนะคะ มาซื้อของกินของใช้กันนะคะ ส่วนสุดท้ายนะคะก็คือผู้พิการที่ มีบัตรผู้พิการนะคะ แต่ไม่มีบัตรคนจนนะคะ กลุ่มนี้ได้800 บาทเท่าเดิมนะคะ ไม่มีการเพิ่มแต่อย่างใดนะคะ800 บาทเท่าเดิม ทีนี้ ก็ยังมีการ เรียกร้องกันอยู่นะคะ ว่าอยากจะให้ผู้พิการทุกคนนะคะ ได้ปรับเป็น 1,000 บาทเท่ากันนะคะ ตอนนี้พี่เกดก็ติดตามข่าวให้อยู่นะคะ แล้วก็จะเอาความคืบหน้ามาบอกมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะว่า เรียกร้องไปแล้วนะคะ มีอะไรคืบหน้าบ้างนะคะ สรุปนะคะก็เงิน3ส่วนนี้นะคะ จะเข้าวันที่10พฤศจิกายนนะคะ แต่จะมีผู้พิการที่มีบัตรคนจนนะคะ จะได้รับส่วนต่าง200 บาทอีกเมื่อไหร่นะคะ วันที่เท่าไหร่ต้องรอติดตามประกาศจากกรมบัญชีกลางอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งกรมบัญชีกลางก็ยังไม่ได้ให้คำตอบแน่นอนนะคะ ว่า200 บาทที่เข้าบัตรคนจนนะคะ จะได้วันไหนนะคะ ก็กดติดตามกันไว้นะคะ พี่เกดจะรีบมาบอกทุกคนเลยนะคะ ว่าเงินเข้าวันไหนเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังนะคะ แล้วก็กดติดตามกันนะคะ อยากให้พี่เกดติดตามข่าวเรื่องไหนนะคะ คอมเมนต์กันไว้นะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ